สิบสาม จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ที่มีส่วนสูงยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร และมีฐานยาวเท่ากับเส้นทแยงมุม ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ แปด ตารางเซนติเมตร นี่ก็บอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่มีส่วนสูงยาวเท่ากับ ห้า และฐานยาวเท่ากับ ก็หาต้องหาฐานมาก่อน แต่เขาบอกว่าฐานของสามเหลี่ยมเนี่ย เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยส่วนสูงเป็นห้า แต่ฐานนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่เขาบอกว่าฐานนี่ยาวเท่ากับความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มีเส้นทแยงมุมเท่ากันนะ เพราะนั้นสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นอกจากด้านคูณด้านแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุม ผลคูณของเส้นทแยงมุม นั้นเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันก็สมมุติให้เป็น x ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ x คูณ x เศษหนึ่งส่วนสองก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองก็พื้นที่เท่ากับ พื้นที่จัตุรัสเท่ากับแปดเนี่ยอันนี้ก็เป็นแปด เพราะนั้น x กำลังสองก็เท่ากับย้ายเนี่ยสอง สองขึ้นมาคูณแปดก็ได้อะไรสิบหก หนึ่งคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสอง เพราะนั้นอะไรเหมือนกันสองตัวเนี่ยก็คือ x กำลังสองคือ x คูณกับ x เนี่ย x คูณ x ได้สิบหก สิบหกก็คืออะไรก็สี่คูณสี่นะเพราะนั้น x ก็เท่ากับสี่ เพราะนั้นความยาวของเส้นทแยงมุมก็เท่ากับสี่ความยาวของเส้นทแยงมุมก็เท่ากับสี่ เพราะนั้นก็มีฐานยาวเท่ากับฐานตรงนี้คือสี่ เพราะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน แล้วคูณกับสูง ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเนี่ยตัดกันก็ได้เท่ากับสิบก็ตอบสิบ